มาเพื่อนทุกคนมากินสละ ด้วยกัน หลังจาก ดูแต่โทรศัพท์หลายจ้ะทำให้ ทำให้เปรี้ยวปากอยากอยากจะนอนแล้ว พอดีเลยมีสละอยู่ มาเพื่อนเพื่อนมามากินด้วยกันสละ น้ำปลาหวานราด โอ้ อืม เพื่อนเพื่อนมากินด้วยกันเด้อจ้า สละราดทำน้ำพริกปลาหวานแล้วเทราดเลย อร่อยมาก อืม สละ สละสลัก สลักใช่ไหม อืม